ข้อที่ห้าแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง การให้เหตุผลแบบอุปนัย มีสี่ข้อย่อยด้วยกัน เราจะไปดูโจทย์กันก่อนนะ นี่คือโจทย์ที่เขาให้มาในหนังสือเขาบอกว่าจากแบบรูป นะของสมการที่ให้ที่กำหนดให้ จงหาสมการถัดไป โดยใช้การให้เหตุผลแบบอุปนัยและ ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบโดยวิธีการคำนวณเออไม่ใช่หาเฉยๆนะเช็คคำตอบด้วยเราไปดูทีละข้อ ข้อที่หนึ่ง เก้าคูณเก้าบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปด เก้าสิบแปดคูณเก้าบวกหกเท่ากับแปดร้อยแปดสิบแปด เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคูณเก้าบวกห้าเท่ากับแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกคูณเก้าบวกสี่เท่ากับแปด แปด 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 ห้าตัวซ้ำกันเหมือนกันหมดเลยเพื่อนถามว่าแล้วตรงนี้สมการตรงนี้น่าจะเป็นอะไร ถ้าใช้หลักเหตุผลแบบอุปนัย นะเราจะเห็นว่าตัวเลขที่ซ้ำกัน เก้าแปดเจ็ดหก เห็นไหมครับ อันนี้เก้าแปดเจ็ดอันนี้เก้าแปดนี่เก้าเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะเป็นตัวเลขเรียงถอยหลังลงมา เก้าแปดเจ็ดหก นะเหมือนข้างบนกันนะ และคูณด้วยเก้านะเป็นค่าตายตัวค่าคงที่ ส่วนอันนี้เจ็ดหกห้าสี่ เจ็ดหกห้าสี่ก็ถอยหลังลงมาลดลงมาทีละหนึ่งขั้นงั้นเราก็เดาได้ว่าตรงนี้ต้องเป็นห้า เห็นไหมครับตัวเลขมันจะเรียงถอยหลังลงมา เก้าแปดเจ็ดหกห้า และสี่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นอะไรเป็นสามนั่นเอง แล้วเราก็ไปเช็คคำตอบ นะครับเช็คคำตอบก็คงจะต้องอาศัยเครื่องคิดเลขช่วยนั่นแหละนะฮะเราก็ทำในวงเล็บก่อน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า คูณเก้าเท่ากับ นะฮะออกมาแล้วแปด แปด นะแปด ห้าอย่างนี้แล้วก็ต่อไปอะไรบวกสามแล้วก็บวกสามเท่ากับโอ้ใช่เลยนะได้เลขแปดเหมือนกันหกตัวครับ นะออกมาแล้วเรียบร้อยข้อหนึ่งถูกต้อง อันนี้ก็ทำให้ดูอย่างนี้ อันนี้คิดให้ดูด้วยจะได้เข้าใจว่ามันมาอย่างไรนะชัดเจนนะครับ เห็นแล้วเข้าใจได้ไปดูต่อข้อที่สองกัน อ่า สามมีหนึ่งตัวต่อมาสามมีสองตัวต่อมาสามมีสามตัว นะอันนี้สามมีหนึ่งตัวเหมือนกันสามมีสองตัวสามมีสามตัวและท้ายเป็นสี่หมดเหมือนกันนี่อุปนัยที่เราเห็นเหตุผลเราเห็นแล้วเหตุผลย่อยๆจากข้ออื่น นะและคำตอบที่ได้นะอันนี้มีหนึ่ง สองตัวแล้วก็ต่อด้วยห้า หนึ่งตัวหก หนึ่งตัว พอผลลัพธ์ตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่งมีสามตัว แล้วห้ามีสองตัวหกมีหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เดาได้ว่าจะต้องเป็นหนึ่งกี่ตัว หนึ่ง สี่ตัวแล้วห้าต้องมีสามตัวแล้วมีหกตัวหนึ่ง งั้นเราก็เช็คตัวนี้ก่อนนะว่าผลคูณตัวนี้มันออกมาจริงไหมเราก็เช็คจากผลคูณ อ่า สาม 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 สี่ คูณ สาม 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 สี่เท่ากับนะ ปั๊บนะออกมาแล้วครับหนึ่ง สี่ตัว ห้า สามตัวแล้วมีหก หนึ่งตัวจริงด้วย เราก็ได้คำตอบตอนนี้ออกมาแล้ว เนี่ยจริงแล้วตอนนี้ล่ะอันนี้เราจะใช้อะไรเพราะฉะนั้นอันนี้มีสาม สามตัว ข้างล่างก็ต้องมีสาม อ่า สี่เนี่ยเป็นค่าคงที่แล้วรอแล้วงั้นข้างหน้าต้องเป็นสาม สี่ตัวครับ แล้วผลคูณมันจะออกมา เป็นแบบนี้ไหม ผลคูณที่ได้เนี่ยหนึ่งจะต้องมีห้าตัวตรงนี้นะหนึ่งต้องมีห้าตัวแล้วห้าต้องมีสี่ตัวแล้วมีหกห้อยท้ายตัวหนึ่งเราไปคูณกันดูซิว่ามันได้จริงไหม สาม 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 สี่ คูณสาม สาม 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 สี่เท่ากับ ปั๊บอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีหนึ่ง ห้าตัวแล้วก็มีห้า สี่ตัวกับหกจริงด้วย นะครับเราก็ยืนยันเห็นไหมตรวจสอบความถูกต้องคำตอบโดยวิธีการคำนวณเราก็คำนวณถูกต้องยืนยันใช้ได้งั้นหลักอุปนัยที่เราใช้ถูกต้อง ข้อที่สามย่อย นะครับ เราก็เห็นตัวเลขนะครับสองเท่ากับสี่ สี่ลบสอง สี่บวก อ่าสองบวกสี่ก็เท่ากับแปดลบสองเออแล้วเราเห็นตัวเลขไง ตัวเลขมันจะเพิ่มไป สองไปสี่ นะครับสี่ไปแปดแปลว่าตัวนี้เอาสองคูณเข้าไปหมดเลยนะ นะฮะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก อันนี้สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง เราก็เดาได้ว่าตรงนี้จะต้องเกิดจากการเอาสิบหกคูณสองเป็น สามสิบสอง แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบสองคูณ เท่าไหร่คูณสองเป็นหกสิบสี่ นะครับจากการทำตารางคำนวณมาให้ดูแล้ว ช่องนี้นะบวกกันแล้วจะได้หกสิบสอง ก็เท่ากับหกสิบสี่ลบสองคือช่องนี้ ก็เท่ากับหกสิบสองเท่ากันเลย นะครับค่ามันจะเท่ากัน นะถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบนะเร็วสุดก็เครื่องคิดเลขนี่แหละ นะ เราก็เริ่มเอาสองบวกสี่บวกแปดวิธีการบวกให้เร็วเนี่ยนะครับเราบวกด้วยตาก่อนก็ได้นะลูก นะฮะแปดกับสองเนี่ยมันเป็นสิบ นะดูทันไหมฮะจะสอนวิธีการบวกแบบด้วยตาก่อนนะ แปดกับสองเนี่ยเป็นสิบแล้วสี่กับสิบหกเนี่ยมันเป็นยี่สิบ ยี่สิบกับสิบมันก็เป็น สามสิบ สามสิบบวกกับสามสิบสอง นะครับสามสิบบวกสามสิบสองมันก็จะเป็นหกสิบสองเห็นไหม หกสิบสี่ลบสองก็เป็นหกสิบสองเท่ากันครับ ในวิธีการบวกด้วยตาต้องบางทีการใช้เครื่องคิดเลขมากไปมันก็ทำให้เราไม่ไม่สังเกตตัวเลข เราก็ต้องฝึกการบวกด้วยตาไว้บ้าง อ่ะไปดูข้อที่สี่กัน เอาละข้อที่สี่เนี่ย มันมีเศษส่วนด้วย งั้นเราอย่าไม่ต้องตกใจเรื่องเศษส่วนเราใช้หลักอุปนัยในการไล่ก่อน สามแล้วอันนี้เพิ่มมาหกเพิ่มมาเก้าแปลว่าอันนี้เขาเพิ่มทีละสาม ดูทันไหมฮะสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง อันนี้ วงเล็บในวงเล็บนะก็เป็นสอง สาม สี่ ห้าในวงเล็บก็เพิ่มทีละหนึ่ง ข้างหน้าก็เป็นสาม นะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง หรือสุดคูณคูณนั่นแหละ งั้นเราเดาได้เลยว่าตัวเลขตรงนี้ ก็เอาสิบสองบวกสาม ก็เป็น เห็นไหมครับบวกสามบวกสามบวกสามนะสิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้าเห็นไหมเราก็ใช้เทคนิคอย่างนี้ก็ได้ง่ายสุดนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะเพราะนี่มันสิบสองบวกสามอันนี้สิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้าเท่ากัน ทันไหมนะครับ แล้วในวงเล็บล่ะ สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ก็เป็นหกครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นหก อันนี้คำนวณให้ดูนะครับเป็นตารางนี้สามบวกหกบวกเก้าบวกสิบสองบวกสิบห้าเท่ากับสี่สิบห้า อันนี้ในวงเล็บทำก่อนคือสิบห้ากับหกคูณกัน นะครับสิบห้าคูณหกก็เป็นเก้าสิบหารสองก็เป็นสี่สิบห้าครับ นะอันนี้ก็ทำตารางให้ดูแล้วคำนวณให้ดูอย่างนี้มันก็จะได้รู้ว่าอ้อสองฝั่งเท่ากันจริงๆนะผลมันออกมาเป็นสี่สิบห้า ข้อที่ห้า ไปดูข้อที่ห้า อ่าข้อที่ห้า ห้าในวงเล็บเป็นหก ห้าเป็นค่าคงที่ไม่เปลี่ยนเลยแต่ในวงเล็บจะเปลี่ยนจากหก ขึ้นมาเป็นสามสิบหก นะครับหกกับสามหกมีความสัมพันธ์กันยังไงถ้าเราต้องสูตรคูณได้เร็วๆก็คือหกคูณหกเป็นสามสิบหกแปลว่าตรงนี้คือหกยกกำลังสอง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหกยกกำลังสาม นะครับถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ อาศัยอันนี้ต้องอาศัยเครื่องคิดเลขช่วยใช่ไหม นะก็เป็นหกคูณหก นะเท่ากับอันนี้ยกกำลังสองนะคูณอีกหกเท่ากับแอบยกกำลังสามก็เป็นสองร้อยสิบหกใช่เลย นะครับ งั้นเราก็มาใส่ตัวเลขเลยว่าเมื่อตรงนี้เป็นยกกำลังสามตรงนี้ต้องเป็นยกกำลัง เท่าไหร่ยกกำลังสี่อ่าไปเลขเครื่องคิดเลขมาดูใหม่ ก็แปลว่าเอาสองร้อยสิบหกคูณเข้าไปด้วยหกอีกทีหนึ่ง เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นั่นเอง นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน นะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าอันนี้ก็ทำสูตรคูณให้ดูนะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ปึ๊บนะใส่เข้าไปอย่างนี้อันนี้ก็คำนวณให้ดู นะห้าคูณหกเป็นสามสิบ ห้าคูณสามสิบหกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าคูณสองร้อยสิบหกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ และห้าคูณหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกเป็น หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เอาตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวมาทำการ บวกกัน มันก็จะออกมาได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คือตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ลบกันแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า แล้วไปคูณด้วยหกก็จะเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ ให้ชัวร์ทำยังไงครับ เราก็ใช้เครื่องคิดเลขช่วยครับ นะฮะ ในวงเล็บนี้ลบแล้วนะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วยหก เท่ากับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ก็ถูกต้องโดยการตรวจสอบหลักการทั้งหมด อันนี้คือวิธีคิดให้ดู แต่นี้เวลาเขียนตอบล่ะเขียนอย่างไร สรุปให้ดูอย่างนี้ อ่า อันนี้ข้อหนึ่งอยู่นี่ ข้อสองอยู่นี่ นะ แล้วก็ข้อสาม ข้อสี่ สุดท้ายข้อห้านะครับ เวลาเขียนตอบก็อาจจะเขียนอย่างนี้ ก็สามารถส่งคุณครูได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ ดูแล้วชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับ อยากให้ลูกๆทุกคนเรียนเก่งๆทุกคนเลย สวัสดีครับ